สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บุญเหลือพารวยครับ YouTube Channel บุญเหลือพารวยเราจะรวยไปด้วยกันครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ครับท่านผู้ชมมาก่อนไปฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝากนะครับผมเน้นย้ำนะครับผมเน้นย้ำเลยการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับผมนะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะครับผมท่านผู้ชมทางช่องของเราก็ยังเป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำเสนอท่านผู้ชมนะครับผมยังเป็นเพียงแนวทางนะครับผมมา เข้าเรื่องเลยครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่อยู่ในสายรูดสายวิ่งวันนี้เตรียมสมุดปากกาได้เลยครับท่านผู้ชมฮานอยนะครับผมสามนอยวันนี้มารวมมาลูดวิ่งวันนี้สอง หกครับท่านผู้ชมลูดวิ่งวันนี้สอง หกครับท่านผู้ชมลูดไปเลยครับสองนะครับสอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะครับผมนะลูดไปเลยครับ หรือจะเป็นหกท่านผู้ชม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับท่านผู้ชมรูดไปเลยครับวิ่งไปเลยครับสอง หก หก สองน่าลงทุนครับท่านผู้ชมน่าลงทุนครับผม ต่อตัวเจาะเลยครับท่านผู้ชมตัวเจาะนะครับผมวันนี้มี เจ็ด มีหก มีสองมีหนึ่ง และมีสามครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเจาะวันนี้นะครับผมน่าลงทุนนะครับผมน่าลงทุนครับก็สุดแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปตัดเลยครับผมหลักหน่วยหลักร้อยนะครับผมนะอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับตัวเจาะนะครับวันนี้มี เจ็ดมีหกมีสองมีหนึ่งและมีสามครับท่านผู้ชมนะครับผม มาต่อตัวเด่นเลยครับท่านผู้ชมตัวเด่นนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับฮานอยนะครับวันนี้ สองออกขอไปครับหก สอง สาม สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง และสาม หกครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเด่นนะครับผมต่อตัวเบิ้ลเลยท่านผู้ชมหก หกและสาม สามครับสำหรับตัวเบิ้ลวันนี้หก หกและสาม สามครับท่านผู้ชมมาสามตัววันนี้สาม หก ศูนย์ครับ สาม ห้า แปดครับสาม หก ศูนย์ สาม ห้า แปดนะครับผมวันนี้ตัวรองไปตัดเอากับตัวเจาะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนตัดตัวนั้นเลยสำหรับตัวรองให้ท่านผู้ชมมาจับเอากับตัวเจาะได้เลยครับผมท่านผู้ชมอ่ะเตรียมตัวแคปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปไม่แคปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ